เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดิฉันขอเป็นตัวแทนสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอส่งความปรารถนาดีและคำอวยพรอันจริงใจไปยังสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านค่ะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัย อุปสรรคทั้งปวง และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การดำเนินชีวิตตลอดปีใหม่และตลอดไปค่ะ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งความหวัง ความสำเร็จ และความก้าวหน้าร่วมกันของสมาชิกทุกท่าน และสหกรณ์ที่รักของเรานะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีม้าทองของทุกคนนะครับ เป็นปีที่วิ่งไปข้างหน้าอย่างมีพลัง งานดี เงินคล่อง มีโชคลาภวิ่งเข้ามาหาอย่างสม่ำเสมอ มีสุขภาพแข็งแรง เหนื่อยก็พักได้ ล้มก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว มีแต่รอยยิ้ม มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา กายพร้อม ใจพร้อม พลังใจเต็มเปี่ยม ขอให้ทุกวันเป็นวันดีๆของทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมสิริศักดิ์ศรีคำภา รองประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาลัยจำกัด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ อวยพรให้สมาชิกทุกท่านพร้อมครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์ ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาทุกท่านนะครับ ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ครอบครัวนะครับ มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ ปีม้านี้นะครับ ขอให้ทุกคน บุกบั่นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บขอให้มลายหายไปให้หมดนะครับ ในปีใหม่นี้นะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ในนามของเลขานุการสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัด และคณะกรรมการทุกท่าน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองให้สมาชิกทุกท่าน และครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง และเดินทางปลอดภัย ตลอดปีและตลอดไป
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สมาชิกทุกท่านนับถือจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาจงมีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน และขอให้รวยรวยรวยครับ
สวัสดีครับ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาทุกท่าน เนื่องในโอกาส จะขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเส้นทางที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านหรือ สมาชิกบางคนอาจจะประสบปัญหาทางการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเกิดจากภัยธรรมชาติ หรือเศรษฐกิจของคนไทยที่ได้รับ ผลกระทบ เราก็ผ่านมาถึงวันนี้แล้ว ต่อไปนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้เส้นทางการใช้ชีวิตของทุกท่าน จงมีแต่ความราบรื่น มีแต่ความสุข ความโชคดี ตลอดไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวกัญชยาพรนำทองกรรมการเขตสี่ สังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองสมาชิกและครอบครัวทุกท่าน ให้พบเจอแต่ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดปีและตลอดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผมนายธเดชเงือมผากรรมการเขตห้า คณะทันตแพทยศาสตร์นะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ขอให้สมาชิก คิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างใจคิด เดินทางไปไหนในในปีใหม่นี้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม
ขอให้สมาชิกและครอบครัว ประสบความสำเร็จ ความเจริญ และความสุขตลอดปีใหม่ครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้สมาชิก ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และการเงินนะครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีค่ะ ท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่าน นางทิพยาโชคสิริ กรรมการเขตแปด สังกัดคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พศสองห้าหกเก้า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับท่านสมาชิกสหกรณ์ทุกท่าน กับผมนายสุรชาติสุภาดี กรรมการเขตเก้า เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ข้าพเจ้าขออำนวยพร ให้ท่านและครอบครัว มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความปรารถนา สวัสดีครับ
สวัสดีสมาชิกสหกรณ์ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสุภาบุญศรี กรรมการเขตสิบ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบกับความสุข ความเจริญ ความสำเร็จ มุ่งมั่นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ค่ะ